มาดูวิธียก เอากระบะใส่เครื่องยนต์นะครับนี่ครับ มาเบิ่งวิธีการเอากระบะใส่ประกอบรถยนต์ครับพี่น้องนี่นะครับ ปึ๊บ อันนี้ครับ มันก็มีเครื่องยกแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ยกใส่เข้าไปนะครับ ยกกระบะมาใส่ นี่ครับรถกระบะ ตัวนี้น่าจะเป็น Isuzu นะครับ เอามาปะผุนะครับเนี่ยใส่ลงไปแล้ว แต่ยังไม่ลงดีเท่าไหร่นะครับปึ๊บ เดี๋ยวก็จะลงนะครับ ต้องมาดูฝั่งทางด้านนี้ มาดูแล้วก็จะลงให้มันพอดีนะครับ ตรงนี้
ลงเลยลงเลย เอาหน้าติดบ่
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเอาลงนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็ยังไม่ค่อยลงสนิทดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวยางมาเบิ่งเพิ่นวิธีการเพิ่นเอาลงเพิ่น ใกล้สิลงแล้วครับใกล้สิสนิทแล้วครับคุณผู้ชมครับ ใกล้ที่จะลงสนิทแล้ว นี่ครับ ลงแล้วครับนี่เอาลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เอาคุณทำ
นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับทางนี้ยังลงบ่ทันสนิทปานใดครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ลงมา ลงเบา
เพิ่นว่าข้างหน้าบ่ทันลงเพิ่นว่า นี่แหละครับนี่วิธีการเอากระบะรถ กระบะ Isuzu ใส่เข้าไปในตัวเครื่อง